สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง อยู่ที่ทงไฮทงหน้าเส้นเก่าเส้นเคย เพราะว่าบ้านเฮากะพายุเข้าทั้งคืนพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เลยบ่ได้ไปไสเพราะว่าฝนตกรินตลอด งัวควายก็เฮาบ่ได้ไปเลี้ยงมื้อนี้ น้องหมวยก็มาเกี่ยวหญ้าพี่น้องเอ้ยมาให้งัว งัวเฮาก็มี
สบายดีป่ะลุง
มีงัวอยู่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าบ่ได้เอาออกเลี้ยงมื้อนี้ฝนตก เลยเกี่ยวหญ้าให้เพิ่น น้องหมวยเพิ่นเกี่ยวหญ้า อยู่คันนาพี่น้องเอ้ย ส่วนบ่าวขวัญนี่ก็สิแบกหญ้าไปให้งัว
แต่ก็บ่ได้แบก ข้าเป็นตะเกาะ
เอาก็ยังบ่ทันแล้วว่าจะให้แบกน้องหมวยก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ้าพ้นมาอีกแล้ว
ไม้ละพ้นไม้ละพี่น้อง อุ้ย ลม
เอาเอ้ย
สังเกตที่กกเข่าพี่น้อง บ่จักลมบ่จักฝน พูน พายุเข้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กล้องก็จนเปียกมุนมี่เบิด
เอามือข้างอันนี้
จังได๋กะ เฮาก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กล้องก็เต็มไปด้วยน้ำต้องขอโทษขออภัยภาพบ่ชัดบ่คมจัง น้องหมวยเพิ่นก็เป็นห่วงนำกล้อง แนมตลอด ลมมาแต่ละที่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็สิให้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มแท้เนาะมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ก็ ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ส่วนมากยามมื้อเช้าเฮาก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้เพราะว่า มันหนาว ก็เลยเกี่ยวหญ้าให้งัว เพราะว่าคันสิเลี้ยงก็ มันฝนตกรินนะ ป๊าดลมพี่น้องเอ้ยสังเกตใบข้าวพี่น้อง พายุ นี่คือพายุ เข้ามาที่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ้านนามุงพี่น้อง บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกบ่หยุดบ่เซา เฮาก็สิโฟกัสไปที่เกี่ยวน้องมวยพี่น้อง สังเกตเพิ่นเกี่ยว เพื่อสิได้แต่ละกอหญ้าพี่น้อง เพื่อสิเกี่ยวได้ ปีหน้าไม่รู้น้องมวยสิแคปนะจอน น้องมวยก็ตื่นมากอะยังท่านสวยฮอดหน้าฮอดตาพี่น้องเอ้ย ขี้ตาก็ยังเต็มอยู่ แล้วก็พามาเกี่ยวหญ้าให้งัว เพิ่นเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยส่วนเกี่ยวแล้วเพิ่นก็สิกองไว้เป็นทีละกองทีละกองนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็สินำฮุบนำหลังพี่น้อง อืม เพิ่นเกี่ยวไว้ให้แล้ว หากได้สามกองสี่กองพี่น้อง ส่วนด้านนั้นเอากระสอบมาบ่าวขวัญเป็นคน ฮุบพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องมวยเป็นคนเกี่ยวบ่าวขวัญก็สิเป็นคนแบก ฝนก็ตกบ่อยู่บ่เซา แห่งลิ้นมาเลยเลย หิวข้าวว่าซั่น โอ้ยน้องหมวย เพิ่นก็ยังบ่ทันกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้คิดอยากกินมะเขาก็มะกล้วยสุกป้าลุงเลย จะเป็นหยังดอก
หลังจากที่ขึ้นไปเฮาก็สิพาเพิ่นเนาะพี่น้องไปหาเบิ่งหมากกล้วยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากกินหมากกล้วยสุก นั่นแหละคันขัดใจกะ เพิ่นฮ้ายพี่น้องเอ้ยคนกำลังท้องกำลังใส่ คันเฮาบ่ถึกใจหน่อยหนึ่งเพิ่นก็สิงอนพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าบ่ถึงใจแน่นอนกัด บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่ขวัญ
เพิ่นก็สิบ่ปากนำเบิดมื้อเบิดเว้น งอน
ป้าหยาคันนี้นะ
ฝนเพิ่นสะออนหญ้าพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวกูปีสมวยน่ะป่าลุงปีกายนี่ก็เกี่ยว
เนาะ เกี่ยวจักเล็กจักน้อยเฮาก็สิ
เกี่ยว เป็นคนเกี่ยว
ขึ้นกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเกี่ยวมดจนมดพ้นนะ บางคนน่ะไปเดินตลาดปีกาย หาเงินในตลาดคือบ่ต่างเลยเนาะ
ปีกายนี่บ่าวขวัญก็ไปแล่นตลาดพี่น้องเอ้ย แต่ปีนี้เฮาไปแล่นเพราะว่าเฮาพา พาไซติ่งมาพี่น้อง
เออ
เฮาก็สิเกี่ยวจักเล็กจักน้อยเฮาก็สิได้ขึ้นไป
สองสอบจากเล็กจัง
สองสอบนะ ก็มือตัวเองซะเด้อสมวยเด้อ
เกี่ยวกับบ่อยากเข้าปานใด หาเลี้ยวบังคับได้มีหยาได้ มันสิได้เกี่ยวได้ไว้ ในเครื่องสอบด้วย
เออได้เครื่องเลยเออ
ก็นะ หยัดหยัดได้
อืม
สบายดีพี่น้องป้าจ้างก็มาเกี่ยวหญ้าคือกันมื้อนี้
ภาพบ่ชัดบ่คมอย่างไรก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กล้องเฮามันถึงน้ำ พ้นสาดตลอดพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัย
มาเกี่ยวหญ้านำน้องหมวยคือกันมื้อนี้
ในบรรยากาศยามเช้าๆ เปลี่ยนคันพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าคันนั้นหญ้าบ่หลาย เปลี่ยนมาคันนี้ สิหลายหรือบ่หลายก็มาเบิ่งนำกันป้าลุงเอ้ย
หญ้าก็อย่าแก่เลยเนาะ เกี่ยวบ่อยากเข้า หญ้าก็บ่อยากหลายปานใด ได้สอบเดียวเราก็สิได้เมื่อเลยเนาะอยากเข้าแห้ง
ได้ยินว่าน้องหมวยสิไปหาหมากหยังหมวย
มา
มากล้วยฮะว่า ก็พังเบิ่งว่าสิได้กินหรือบ่ มากล้วยหยังเจ้าอยาก
กล้วยชุกจะกล้วยหยัง
กล้วยสุกว่าซั่น บ่าวขวัญว่าสิ
กินบ่าวดิบ
บ่าวขวัญว่าสิไปหากล้วยทะนีมาให้กิน
บ่ควันนะตำกินแห้งคักกล้วยทะเลแห้งคักตำ น้ำมันโลก
น้องหมวยเพิ่นมักตำได้เพิ่นว่า ตำกล้วยทะนี จะสิไปหาใส่อะไรพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปหาเก็บหญ้าเลยพี่น้องเอ้ยก็ท่าเบิ่งตอนเอาไปให้งัวกินเนาะว่าสิ เพิ่นสิมักหรือบ่งัวก็ได้ น้องหมวยเพิ่นก็ไปก่อน ว่าสิไปโฮมหม้องเดียวบ่าวขวัญก็ โฮมไว้หั่นแหละชาวมวย เฮาก็มาเกี่ยวหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องบ่แม่นหน้าเฮาอันนี้ เป็นทุ่งนาของเพิ่น เฮาก็มาเกี่ยวเพราะมันก็ใกล้บ้าน ส่วนหน้าเฮาน่ะข้ามบ่ได้ น้ำมากพี่น้องเอ้ยน้ำแต่แกง หลังจากที่เกี่ยวกันมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็เอามาให้งัวกินแล้ว บางคนก็ตอนมากก็บ่ได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งมันหนักแห้งพี่น้องเอ้ย เปียกมีแต่น้ำ เอามาให้ งัวเฮาก็มีตัวเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีอยู่งัวตัวเดียวเกี่ยวมาให้ เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเฮาก็เอาไว้กินตอนเที่ยงพี่น้อง
เงินบอก
หลังจากที่มาแต่เกี่ยวหญ้าพี่น้องเอ้ยนี่กับพ่อใหญ่ที่เพิ่นแบกมาพี่น้องเหลือให้งัวเหลือน้อยหนึ่งไว้กินตอนเที่ยงเฮาก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นี่เนี่ย
ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
จะบอกมานอนผาเป้น่ะมานอนถาม
พ่อใหญ่แล้วก็น้องเพิ่น
อ้าวไปดีพี่น้อง
พยาบาลพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเล่นเมื่อนี่ก็บรรยากาศคือพี่น้องเห็นนั่นแหละนี่
คุณตวิน
พายุเข้า <laughs> อันนี้ก็ส่วนเฮือนหลังนี้เนาะพี่น้องก็เป็นเฮือนของน้องจักรจันทร์นั่นแหละบ่แม่นเฮือนเฮาดอกพี่น้องเอ้ย
น้องแทน
แม่นเฮือนน้องแคนเพิ่นพ่อใหญ่ครับพยาบาลเฒ่าเพิ่นก็มาโอ้ล้มกันเฮาก็สิบ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องหมวยพี่น้องไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย